ลำเหรอลูก มองมอง มองเยอะตัว มองที่มองที่ มองของกินแล้วตอนเนี้ย กินนะคะ จะกินเหรอลูก มองของกินแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ลุกหรือยังยายจะไปเลยเนี่ย
จะกินหลังยายทำไมอ่ะ มันอร่อยอ่ะลูก
ยายตู้นี่หัวเราะใหญ่เลยยายตู้ ทำอะไรอะของขวัญนะยายตู้หัวเราะเนี่ย
เข่าอาจจะขึ้นก็ไม่
ลุกสิลุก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 ได้ป่ะ
ทำปากจูอีกอ่ะ
ทำปากจูเหรอ
เกาะเกาะ
เกาะหลัง
เกาะ
เกาะหลังอ่ะเกาะหลัง
เอียงเอียงเอียง
ลุกขึ้นอ่ะหนึ่งสอง
มันขึ้นไม่ได้หรอกสภาพเนี้ย
ฮะ เออ อ้าว นู้นพอโตถ่ายรูปหันไปนู้น
อ้าวลูก
หันไป
เอาตบมือ
ตบมือ
ตบมือให้พ่อเหรอ
ตบมือ
อึ๊บอึ๊บแล้วจะทำ
โอ้ย โอ้ยนนเดี๋ยวยายทวดนะ
เนี่ยทวดมาแล้ว
ยายทวดดิ ฮะ เดี๋ยวยายทวดดิ
คืออะไรแม่เปิดประตูไม่ได้ จะเอ๋ ไหนเพื่อนมาแล้วเพื่อนนอน เพื่อนนอนของขวัญ โอ้ย
ขาตกลูก ขาตก
เมื่อย โอ้ไม่ไม่ร้องไม่ร้องเอ๊ะ
นี่ ใจ
เอ๊ะ
ใจ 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 ฮ่า
ยังไงอะ
เรียกยายทวด อ่าเรียกยายทวดเรียกยายทวดอืม อ้าวไปหายายตู้อ่ะ
นั่น
หนูจะไปไหน
อะไร ว่าไงว่าไง มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า ฮะ
เราจะตก
หู หู
น้องของฝันจะไปเที่ยว
หู หู โอ้
อะไร
เห็นอะไร
แว่นเหรอ
แว่นเหรอ หู หู เฮ้ยเฮ้ยว่าไงว่าไง
ฮะ
อย่าอย่าดิ้นเยอะยายเดี๋ยวยายพูด
อย่าเดี๋ยวยายทวดหล่นลูก นะ
อ่ะนั่งกับแม่ เออเอาพูดอะไรพูดอะไร อะไรยาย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 
ยายแปลน้ำมั้ง
แอมแอมสับ
ฮะ
ยายแตนแปลกระเทงแปลน้ำ
อืม
มาหอย พาแหนให้ไปวางบนโต๊ะไปกันจับ
รู้จักปากจู
ฮะ ฮะ
ไปไหนกันลูก
ไปหา
อ่ะไปค่ะค่ะค่ะ
นี่หยิบยังหยิบออกจากถุงไม่เป็นนะใช้จับสลัด สลัดก็เทมาหมดเลย เก่งไหมเนี่ย เก่งนะเนี่ย
อืม
ไม่ธรรมดา
อืม
ไหน อ่ะ